สวัสดีครับ เรายังคงอยู่ในส่วนของตัว Microsoft Excel กันอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับในส่วนของ part นี้เราจะมาพูดถึงการนำเสนอข้อมูล ในลักษณะของ Power Pivot กันดู นะครับ เราจะมาดู Basic Power Pivot ว่าสามารถใช้งานทำอะไรได้บ้างเบื้องต้น นะครับ ส่วนของตัว Power Pivot นะครับ เราสามารถทำ Summarize อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งใส่สูตรเองละ นะครับ เราสามารถทำการคำนวณอะไรเบื้องต้นให้อยู่ในรูปแบบของตารางได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใส่สูตร วิธีการทำทำยังไงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราควรจะแปลงข้อมูลที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ให้เป็น Table ก่อนนะครับ ซึ่งใครทำ Table ยังไม่เป็นนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูในส่วนของ part ที่เป็นการเปลี่ยนจากข้อมูลเป็น Table ก่อนได้นะครับ พอย้อนกลับไปดูเราก็จะได้ Table มาหนึ่งตัว พอเราได้ Table มานะครับ เราลองดูเมนูที่อยู่ทางด้านบนนะครับ จะมี Table Design อยู่ นะครับ เราเอาเมาส์คลิกใน Table ของเรานะครับ ตรงไหนก็ได้ เลือก Table Design นะครับ เราดูที่ Table Name ครับ Table Name ของเราเราเปลี่ยนชื่อแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนซะให้เสร็จนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนยังไงลองย้อนกลับไปดูที่ part ของการสร้าง Table นะครับ โอเค เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ Power Pivot ยังไงนะครับ ดูตรงนี้ครับ ทางด้านบนครับ จะมีคำสั่งที่เขียนว่า summarize with power up with pivot pivot table นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปเลยครับ summarize with pivot table จากนั้นครับ จะมีหน้าต่าง power uh, pivot table ขึ้นมา หนึ่ง อันครับ มีอะไรบ้างครับ อันแรกเลยครับ อันแรกจะเขียนว่าให้เราเลือกก่อนว่าเราจะเอา table อะไรไปทำ pivot table ในที่นี้เราเลือกแล้วครับ ก็คือ customer order นะครับ ถัดไปครับ เขาจะถามว่าเราจะเอา pivot table เนี้ยไปไว้ที่ไหนนะครับ มีสอง choice ให้เราเลือกครับ choice แรกคือสร้างเป็น worksheet ใหม่ นะครับ มันก็จะสร้างเป็นตรงนี้เรามีชีตหนึ่งครับ พอเป็น new worksheet มันก็จะขึ้นเป็น worksheet สอง ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอันอีกอันหนึงก็คือ existing worksheet ก็คือให้เลือกให้เอา pivot table เนี้ยอยู่ในชีตที่เรามีอยู่ ในที่นี้เราก็มีชีตเดียวก็คือชีตหนึ่ง นะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราขอเลือกเป็น new worksheet แล้วกันจะได้แยกเป็นส่วนๆไปนะครับ ส่วนอันล่างครับ อันนี้เรายังไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของการทำ data model นะครับ เรื่องของ Power Query อันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งขึ้นไปนะครับ เราเลือก สอง อันนี้ก็พอครับ เราดูว่าอ่าเลือก table อะไร แล้ว location ที่เราจะต้องการให้มันอยู่อยู่ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ผมเลือก new worksheet แล้วก็เลือก table เป็น customer order นะครับผมกดโอเคครับ พอกดโอเคเสร็จเรียบร้อยจะสร้างชีตใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อชีตที่ สอง ครับ รวมทั้งจะมีตัวหน้าต่างตัว pivot table อันนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้มันยังไม่โชว์อะไรขึ้นมาให้เรานะครับ จนกว่าเราจะดูที่ทางด้านเมนูทางด้านขวา เราต้องการแสดงอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมอยากจะดูว่าดูตามโจทย์นี้เลยชีตหนึ่งนะครับ ผมอยากจะหา sum ของนี่ละกัน sum A B C ครับว่าเป็น sum เท่าไหร่ รวมถึงผมอยากจะดูเขาครับ นับจำนวนครับว่า A B C เนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่ ผมอยากจะดู สอง อันนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามันนับและ sum มายังไงนะครับ ผมกลับไปที่ชีตที่ สอง ครับ ก็ยังอยู่ใน pivot table อยู่นะครับ จากนั้นครับผมต้องการดูอะไรครับ เมื่อกี้ผมต้องการดู row ที่เป็น ranking ใช่ไหมครับ ผมเลือก ranking ครับปึ๊บ เลือกเสร็จ ตัว ranking นี้จะเอามาโชว์ในแถวของเราตรงนี้นะครับ กรอบ หรือถ้าเกิดเราอ่ะเอาออกไปก่อนนะครับ เราจะใช้วิธีกดคลิกปุ๊บ เราลากมาก็ได้ครับ เอาเมาส์คลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้แล้วก็ลากมาครับ ไว้อยู่ใน row ก็ได้นะครับ มันก็จะโชว์แล้วว่าอ่ะ row หนึ่งเป็น A B C อ่ะ O A B other นะครับ rank เสร็จ สิ่งที่เราต้องการจะดูคืออะไรครับ เราต้องการดูผลรวมของ A ใช่ไหมครับ ว่ามี price เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ total price อยู่นี่ ผมลาก total price ครับ มาใส่ใน value ครับ มันจะขึ้นเป็น sum of total price ใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมาให้เราดูแล้วครับ ทั้งหมดล้านหกแสนสี่แสนนะครับ รวมกันได้ สอง ล้านกว่า อันนี้เราก็สามารถทำในส่วนของตัวผลรวมคล้ายๆ อย่างนี้ได้แล้วนะครับ ตัวเลขตรงกัน อีกอันนึงครับ นอกจากที่เราจะ sum แล้วใช่ไหมครับ ผมต้องการนับจำนวนมันอีกนะครับ นับจำนวนว่ามีแต่ละแต่ละ row แต่ละ rank เนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราสามารถทำวิธีนี้ได้ครับ เราสามารถเอา full name สามารถคลิก full name เนี้ยลากมาใส่ที่ value ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น count of full name นะครับ ก็ขึ้นมาเลยครับว่าอ่า A มีทั้งหมด หกร้อย B ห้าร้อย Other มี แปดร้อย รวม total เป็น สองพัน แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการดู total อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัว pivot table อันนี้ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดตรงบรรทัดสุดท้ายที่เป็น grand total ที่เป็นผลรวมทั้งหมดนะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ได้ครับ เข้าไปในเมนู design นะครับ เลือก grand total สามารถ off ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดของเราครับ อันนี้ผม ผม on ไว้ก่อน นะครับ ก็จะเห็นผลรวมทั้งหมด ซึ่งก็จะสะดวกในเรื่องของลดเวลาในการใส่สูตรออกไปได้ นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ของ Pivot Table หนึ่ง อันนะครับ แต่ในที่นี้ครับผมขอเอา Count of Full Name นี้ออกไปก่อน ผมต้องการทำ Pivot Table เนี้ย ในลักษณะของอตัวกราฟแผนภูมิอะไรต่างๆ เพื่อนำเสนอผู้บริหารนะครับ เราจะทำยังไงครับ ตัว Pivot Table นี้ทำได้ไหมนะครับ Pivot Table นี้สามารถทำได้นะครับ วิธีการทำครับ ผมกลับเข้าไปที่ ถ้าใครติ๊กออกมาข้างนอกนะครับ ตัว Pivot Table นี้จะหาย ถ้าอยากจะให้มันกลับมาคลิกในตัวตารางของเราก่อน นะครับ คลิกตาราง Pivot Table จากนั้นครับ ที่เมนูด้านบนจะมี Pivot Table Analyze นะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปปั๊บครับ เราอยากจะสร้างแผนภูมิใช่ไหมครับ นี่ครับ ที่ Pivot Table Analysis นะครับ จะมีเมนูที่เป็น Pivot Chart นะครับ เราสามารถทำแผนภูมิได้ ผมกด Pivot Chart ครับ เราก็เลือกได้เลยครับ เราอยากจะได้กราฟอะไรนะครับ ในที่นี้ผมเอา basic ก่อนเป็นกราฟแท่งธรรมดา ผมกดโอเคครับ นี่ครับ เราได้ Pivot Chart ออกมาแล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอาจมี A B C other แล้วเกิดสมมติมันมีเยอะกว่านั้นนะครับ อาจจะมี A B C D E F นะครับ แต่เราอยากจะดูแค่ A กับ F หรืออะไรนะครับ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้ครับ จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นรูป drop down นี้นะครับ เราสามารถเลือกได้อะโชว์เฉพาะ A แล้วกันอ่ะ A กับ B สอง อัน กดโอเคปุ๊บ นี่ครับ other ก็จะหายไป นะครับ เราสามารถเลือกอ่ะเอามาทั้งหมดเลยปุ๊บเคลียร์ปุ๊บเอามาทั้งหมด เลือกมาได้ทั้งหมด สาม อันก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ครับเพื่อความสะดวกครับ ผมมีอันหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะครับ สามารถ จะได้เอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการทำ slicer slicer ก็คือตัวเลือกนั่นเอง วิธีการทำทำยังไงครับ ผมเลือกนี่ครับ ตรงเมนูที่เป็น Pivot Table Analyze ก่อนนะครับ ผมเลือกปั๊บครับ เห็นอะไรไหมครับ Insert Slicer ครับ ผมกด Insert Slicer ครับหนึ่งทันครับ พอกด Insert Slicer เสร็จมันจะถามครับ คุณต้องการดู Slicer อะไรนะครับ ตัว Slicer นี้ก็เหมือนเป็นเมนูในการเลือกนั่นเองนะครับ ผมต้องการเลือกที่เป็น Ranking ครับ ผมกดโอเคครับ ก็จะได้ Slicer ขึ้นมา หนึ่ง อันผมขอย้ายนิดนึงครับ ย้ายไปตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ อ่าแล้วอันนี้ก็ต่อกัน ครับ จากนั้นครับ ผมไม่ต้องมาเลือกตรงนี้แล้วครับ ผมไม่ต้องเลือกตรงนี้ ผมเลือกตรงนี้แทนครับ ตัว slicer ตรงนี้แทนครับ สมมติว่าผมต้องการดู A ใช่ไหมครับ ผมเอาเมาส์คลิก A ครับ ผมต้องการดู B ผมเมาส์คลิก B ครับ แต่ถ้าเกิดผมต้องการดูเยอะกว่านั้นนะครับ ผมกด Shift ครับ Shift แล้วก็เลือกครับ หรือถ้าเกิดแบบโอเคผมดูแค่นี้พอแล้ว ผมต้องการเคลียร์อยากกลับมาดูที่เป็น basic เริ่มต้น ผมกดกากบาทที่เป็นฟิลเตอร์ครับ มันก็จะกลับมาให้เป็นปกติให้เราได้นะครับ ทีนี้ครับเรื่องของการตั้งค่าในส่วนของอแผนภูมินะครับ เราสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าแผนภูมิได้นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเปลี่ยนเหมือนกับ Excel chart ธรรมดานะครับ ผมเลือกไปที่กราฟก่อน จากนั้นครับจะมีเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ ผมอยากจะเปลี่ยนครับ ผมไม่อยากให้โชว์ title ครับ ไม่อยากรู้โทไม่เลือกเหตุ ไม่อยากดู legend ครับ legend ก็คือตัว total เนี่ยครับ เราอยากจะดู data label หน่อยครับ เราอยากดูหัวตารางว่าแท่งนี้มีค่าเท่าไหร่เลือก data label ได้ครับ เราอยากจะดู data table ด้วยครับ เพิ่มมา สอง อัน หรือว่าเราเอา data label ออกดีกว่านะครับ เราดู data table เอา อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ผมได้อย่างนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับ ผมอยากจะใส่ลูกน้ำให้มันครับทำยังไงครับ เราคลิกมาตรงนี้ใส่ลูกน้ำก็ไม่ได้ ข้อดีของตัว pivot table ครับ ถ้าเรามีการแก้ไขตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ดูตรงนี้นะครับ ผมเลือกปุ๊บ สาม อันนะครับ ผมใส่ลูกน้ำให้มันครับ เพื่อเปลี่ยนเป็น account ครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเปลี่ยน type ออกมานะครับ จากเดิมทีเป็น number ปกตินะครับ ผมใส่ให้เป็นลักษณะของเรื่องการเงิน ผมก็เลือกเข้าไปปุ๊บ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ ลูกน้ำมันใส่ให้อัตโนมัติครับ ผมกด back กลับไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ ผมเลือกครับปุ๊บ ผมใส่ลูกน้ำให้ มันเปลี่ยนแปลงให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือตัว pivot table อันนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้ทำงานในการเป็น visualize เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถให้ผู้บริหารอาจจะอ่ะคลิกคลิกคลิกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผู้บริหารสามารถทำได้นะครับ ก็อันนี้เราลองลองไปใช้งานดูครับ เราก็ลอง apply ให้เหมาะสมกับที่เราต้องการนะครับ ซึ่งอันนี้เราอาจจะอ่ะโอเค total price มีหนึ่งอัน อยากจะดู amount ด้วยนะครับ ว่าจำนวน A เนี่ยซื้อไปเท่าไหร่ก็สามารถดูอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำครับ เพราะว่าที่ไม่แนะนำเพราะว่าตัว range ของ output มันห่างจนจนจนเกินไปทำให้เรามองไม่เห็น จริงๆมันมีแท่งนี้อยู่นะครับ แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่า range มันกว้างเกินไปนะครับ เพราะอัน A เนี่ยครับ สีฟ้าหมื่นหนึ่งอีกอันนึงล้านแล้วมันยาวเกินไป มันก็เลยจะมองไม่เห็น ซึ่งอันนี้ก็จะ ไม่แนะนำนะครับ เราก็หาอันที่เราเหมาะสมที่เราควรจะนำมาใช้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของเรื่องการทำ pivot table ที่เป็นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราสามารถไปเล่นอะไรต่างๆได้อีกนะครับ ก็ส่วนของตัว pivot table น่าจะมาเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ